คันนี้นะตอนนี้ผมเปลี่ยนเครื่องมือสองไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะทำการ flushing กันเหตุผลที่ flushing เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องมือสองเป็นเครื่องที่ถูกใช้มาแล้วเราต้องทำความสะอาด flushing ภายในให้ใหม่เอี่ยมให้หมดนะก่อนที่เราจะเติมน้ำมันเครื่องจริงเข้าไปเป็นการยืดอายุของเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์อยู่กับเรานานๆครับอันนี้คือน้ำมันเครื่องที่ใส่ไปครั้งแรกนะก่อนที่ผมจะ flushing คันนี้ผมไป run มาแล้วประมาณไม่ถึง200โลแล้วดูคราบความสกปรกที่มันออกมาทีนี้เราใส่น้ำมัน flushing จริงเข้าไปอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวก็ดูตอนสตาร์ทเครื่องแล้วชาล้างออกมาสีจะเป็นสภาพไหนต่อรอบที่2เพราะรอบแรกเราใช้น้ำมันจริงไงเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกัน น้ำมัน flushing อ่ะเขาเคลมว่า10นาทีแต่สำหรับผมแล้วผมให้แค่5พอครับมันไม่เหมือนน้ำมันเครื่องน้ำมัน flushing อ่ะมันคือน้ำยาทำความสะอาดผมแนะนำว่าถ้าใคร flush หรืออู่ไหนทำอ่ะเอาจริง5นาทีพอแล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรากลัวไม่สะอาดเรา flush 2รอบก็ได้ก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่คุณภาพได้แน่นอนครับ มาดอกที่2นี่เป็นน้ำมัน flushing ล้วนๆ นี่5นาทีได้ขนาดนี้เลยเดี๋ยวเราเติมน้ำมันจริงแล้วแหละไปทดสอบกันเดี๋ยวมาขึ้นรถกับผมดีกว่า flushing เรียบร้อยฮะแล้วก็มาลอง run เพื่อดูความลื่นความหนืดของน้ำมันเครื่องที่เราใส่เข้าไปใหม่ฮะท่านไหนที่ติดตามอยู่สำหรับรถมินิคันนี้นะก็จะเห็นว่าคันนี้ชุดใหญ่เลยเปลี่ยนเครื่องทั้งลูกทั้งตัวเลยฮะจบได้ดีฮะทุกอย่างเดี๋ยวเรา cleaning ภายในรถยนต์ภายในห้องโดยสารแล้วก็สามารถส่งลูกค้าได้เลยครับ